นี่มายืนอยู่นี่สิมาหาไผเกาะ
ห้าสาม
หาผู้สาว น้องฟ้าติรึน้องหยัง
เจ็ด
ผู้ใหม่
ไม่
บู คักบ่ผู้นี้
ห้าเก้า
คักอยู่ ฮ้วย หาผู้สาวหลายแท้ แบ่งให้แหน่ น้องเดือนบ่อยู่ น้องฟ้าบ่อยู่ น้องน้ำบ่อยู่ เลยหาผู้ใหม่อีก ผู้นี้คือก็เคยมาหาเขาแล้วแม่นบ่
ไม่มา
เคยมาแล้ว ขาว อวบ สูงใหญ่ เซ็กจัด <laughs>
ให้ผู้สาว อันนี้ยังของขวัญปีใหม่เหรอ
ต้องฟังเสียงให้
กาแฟเนี่ยเอามาให้กิน เออ พอแล้วแหละ อันนั้นไม่อย่าง
น้ำ
ตั้งใจซื้อมาให้บ่
จ้ะ
นะ เบอร์น้องเดือนบ่ให้
มาแล้ว
น้ำก็บ่ให้
รอ
น้องฟ้าก็บ่ให้
รอ
แต่ให้สาวไหม
ครับ
เบอร์สองคนเห็นเขาจะบ่เสียใจบ่ อือ อย่าแล้วติ <laughs> ไปละเพิ่นอยู่ไสไปเอาไปให้ ยังไปแม่ไปหาเพิ่น ไอ้ไหมมารับของขวัญจาก น้องชายเลย ก็ก็เคาะประตู แม่ไปเคาะประตู
ว่าค่ะ
บ่กล้าเคาะอีก
อืม
เสือของขวัญให้เขาคือบ่กล้า ให้พรเป็นบ่ หวัดดีปีใหม่เด้อสิ
อีหยังน่ะนะของขวัญอีหยังน่ะ
ต้องฟังสีไหมครับ
เออ
ของขวัญปีใหม่วะ
ขอให้มีความสุขเด้อร่ำรวย
มีความสุขเด้อ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
ขอบคุณมาก
เจ็บไปไปจะใส่
<laughs> เอากาแฟเนี่ยเอาไว้กินตอนเช้าตอนแลงมัน กินแล้วนอนได้ปกติเพราะว่ามันเป็นเป็นกาแฟ ผิว
กาแฟอันจ่อยขึ้นแม่นบ่ นี่นะ
อ้วนขึ้นแล้วจ่อยขึ้นเนาะ
จ่อยขึ้นเนาะอะไรว่าจ่อยลง กาแฟจ่อยขึ้นแม่นบ่นี่นะ
อ๋อ
ฮะ
อันนี้เอาไว้กอดแทนทิดยักษ์
อ๋อ กาแฟจ่อยขึ้นตอนนี้
อืมเอามาจากบริษัท ซื้อนำบริษัทหมอนที่พุ่น
บัดเจ้าของกินคือบ่จ่อย
ฮะ
บัดเจ้าของกินคือบ่จ่อยซั่นน่ะ
บ่ได้จ่อยอันนี้กินนะครับผิวมันเป็นเป็นยาเออมันจ่อยขึ้น
มันจ่อยขึ้นแม่นบ่
อันนี้กินอันนี้ก็จ่อยขึ้นนะเนี่ยมันจ่อยลงนะจ่อยขึ้น
<laughs> นี่ต้องกินให้อันให้มันอ้วนขึ้นในตัวใหญ่
ฮะ
ใหญ่ตัวเนาะ
ไม่เป็นสิ่งที่หายากเด้
เอา ขอบคุณครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณนะ
อะไรอ่ะ
มันขอบคุณเลยจังได <laughs> เอาไปเที่ยวกันตอนแรกเรียนกันอายุส่ำกัน
ฮะ
เป็นเอื้อยปีหนึ่ง
เฮ็ดจังไหนนี่นะเอาเอามาใส่จังไหน ใส่จังไหน นอนกอดบ่
เอาไป
ฮะ
แล้วก็
นอนหมุนข้อบ่ หมุนสิเหรอ นอนสิบ่โอ้คือจีนนอนหลับดีเนาะ นุ่มดี <laughs> เอาลองมาเนาะ
มันบ่เข้ากับหน้ามัน
นอน
มันบ่เข้ากับหน้ามัน <laughs> หน้าหน้าบ่เข้ากับพี่หรือว่าพี่บ่เข้ากับหน้าสองอย่าง
เออ ฮะ
เอ่อ เอฟ ซี ถามหาสาวไหมตอนนี้ก็มาถ่ายเพิ่นถึงบ้านเลย ที่อยากเอาของขวัญมาให้ ของขวัญปีใหม่ เอฟ ซี คนไหนคิดฮอดมื้อหน้าติดตามกันที่อยากจะไปหาผู้สาวใดอีก มีหลายโพดบ่ผู้สาว
ตามหาผู้สาววะเนี่ย
โอ้ย
ตามหา
มาด้วยแบบบ่โทรบอกเลยจู่โจมเข้ามาเลย
เออมากับโบโทรบอกเลย คุณนะ มีสาวอ่ะเค้กกับสาวอย่างเนี้ยนะ
เป็นเพลงละเพลงใหม่ตูดถึกแดด สองสองคนร้องสองคน ฝากผลงานเพลงนำไปเด้อนะ
<laughs>